อัตราค่าแรงขั้นต่ำ 2567 ตามมติเดิมของบอร์ดค่าจ้างเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม 2566 นะคะ ปรับเคาะขึ้น 2-16 บาท จากกรณีที่ประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 นะคะ มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ยึดอัตราค่าแรงขั้นต่ำ โดยนายพิพัฒน์ รัชกิจประการนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน ได้มีการดึงเรื่องดังกล่าวกลับมาทบทวนนะคะ นายพิพัฒน์ก็ได้ตั้งข้อสังเกตว่าการใช้หลักเกณฑ์ตามมาตรา 87 ของพรบคุ้มครองแรงงานนะคะ ซึ่งตัวเลขค่าแรงขั้นต่ำนะคะ ที่คณะกรรมการค่าจ้างใช้เป็นหลักเกณฑ์ขึ้นค่าแรงนะคะ ที่เอาตัวเลขต่างๆย้อนหลังมา 5 ปีมาคำนวณนะคะ เป็นการนำตัวเลขจาก 2563 ถึง 2564 มาร่วมพิจารณาด้วยนะคะ ซึ่งเป็นปีที่เศรษฐกิจถดถอยอย่างรุนแรงและติดลบมากๆนะคะสำหรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำต่อวันปี 2567 นะคะ ที่คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ 22 เข้าไปรอบแรกนั้น ก็แบ่งเป็น 17 กลุ่มดังนี้นะคะ กลุ่มที่ 1 นะคะ 370 บาท ได้แก่จังหวัดภูเก็ตนะคะ กลุ่มที่ 2 363 บาท มี 6 จังหวัดค่ะ มีกรุงเทพมหานคร นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ สมุทรสาครนะคะ กลุ่มที่ 3 361 บาท มี 2 จังหวัดนะคะ ได้แก่ ชลบุรี ระยองนะคะ กลุ่มที่ 4 352 บาท มี 1 จังหวัดนะคะ ได้แก่นครราชสีมานะคะ กลุ่มที่ 5 นะคะ มี 351 บาท มี 1 จังหวัดนะคะ ได้แก่สมุทรสงคราม กลุ่มที่ 6 มี 350 บาทนะคะ มี 6 จังหวัด ได้แก่พระนครศรีอยุธยา ปราจีนบุรี สระบุรี ขอนแก่น ฉะเชิงเทรานะคะ เชียงใหม่นะคะ ส่วนกลุ่มที่ 7 349 บาท มี 1 จังหวัด ได้แก่ลพบุรีนะคะ กลุ่มที่ 8 348 บาท มี 3 จังหวัด ได้แก่สุพรรณบุรี นครนายก และหนองคาย กลุ่มที่ 9 347 บาท ได้แก่กระบี่และตราดนะคะสำหรับกลุ่มที่ 10 นะคะ 345 บาท ได้แก่ 15 จังหวัดดังนี้นะคะ กาญจนบุรี ประจวบคีรีขันธ์ สุราษฎร์ธานี สงขลา พังงา จันทบุรี สระแก้ว นครพนม มุกดาหาร สกลนคร บุรีรัมย์ อุบลราชธานี เชียงราย ตาก และพิษณุโลกนะคะ กลุ่มไปกลุ่มที่ 11 นะคะ 344 บาท มี 3 จังหวัดนะคะ ได้แก่เพชรบุรี ชุมพร และก็สุรินทร์นะคะ กลุ่มที่ 12 343 บาท มี 3 จังหวัดเหมือนกันนะคะ ยโสธร ลำพูน นครสวรรค์ กลุ่มที่ 13 นะคะ 342 บาท ได้แก่ 5 จังหวัดดังนี้นะคะ นครศรีธรรมราช บึงกาฬ กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด เพชรบูรณ์นะคะ กลุ่มที่ 14 341 บาท มี 5 จังหวัดนะคะ ได้แก่ ชัยนาท สิงห์บุรี พัทลุง ชัยภูมิ และอ่างทองนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 15 นะคะ 340 บาท มี 16 จังหวัดนะคะ ได้แก่ ระนอง สตูล เลย หนองบัวลำพูน อุดรธานี มหาสารคาม ศรีสะเกษ อำนาจเจริญ แม่ฮ่องสอน ลำปาง สุโขทัย อุตรดิตถ์ กำแพงเพชร พิจิตร อุทัยธานี และราชบุรีนะคะ ส่วนกลุ่มที่ 16 338 บาท มี 4 จังหวัดนะคะ ได้แก่ ตรัง น่าน พะเยา แพร่นะคะ ส่วนกลุ่มสุดท้าย 17 นะคะ 330 บาท มี 3 จังหวัด ได้แก่นราธิวาส ปัตตานี และก็ยะลาค่ะ ท่านผู้ชมอยู่จังหวัดไหนและมีความคิดเห็นกันอย่างไรนะคะ ฝากคอมเมนต์กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ทางช่อง TMM Family มีเรื่องราวมาเล่าแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ